สวัสดีค่ะแม่พี่น้องกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกันนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะมาพบกันในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะจะเห็นได้ว่าภาคอีสานตอนล่างเฮานะคะ มีอากาศเย็นก็มีหมอกบางในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยนะคะบางแห่งทางตอนล่างของภาค ลมเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนี้นะคะคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศอีกเจ็ดมื้อข้างหน้านะคะจะเห็นได้ว่า ในช่วงวันที่สี่ วันที่ห้า และก็วันที่เก้า และก็วันที่สิบ ธันวาคมนะคะภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะจะมีอากาศเย็นและก็มีหมอกบางในตอนเช้า โดยที่อุณหภูมินะคะสิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสสิมีฝนเล็กน้อยนะคะบางแห่งส่วนมากสิอยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะ ลมเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับช่วงวันที่หกถึงแปดธันวาคมนะคะภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีลมแห้งนะคะอุณหภูมินะคะสิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสในช่วงนี้นะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางตอนล่างของภาคนะคะโดยเฉพาะในวันที่หกธันวาคม ลมนะคะเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการคาดหมายอุณหภูมินะคะอุณหภูมิต่ำสุดคาดหมายกันไว้อยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะคะคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะดูแลรักษาสุขภาพของเจ้าของนำนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงและการเกษตรนะคะควรเตรียมการป้องกันและการระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนำนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันอีกเทื่อในมื้ออื่นเช้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน